ทองแล้วก็ดอกไม้ ในนั้นมีเก้าแผ่น
ตอนนี้ทองแพง
ไปกลับไปดีๆไหมเนี่ย
เก้าแผ่น
มาด้วยกันแท้ๆ
เดียวนะ มีให้แลกนะคะถ้าใครไม่มีแลกแลกได้นะคะ
เอาไปแลกเล่นบล็อกเด้งได้นะ
พี่จะย้อนเอาเอา
ไปยังครับไปยังครับไปก่อนครับไปก่อนไปก่อน
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน
ไม่ไหวแล้วนะ
อ่าแล้วค่อยข้างล่างนะคะดอกไม้กับแผ่น
เนี่ยสายสิญจน์เขาจะเอาเนี่ยสายสิญจน์
สายสิญจน์เอาไปได้เลยโยม
ไปเอาสิ ไปรอด ไปรอดประตูกันเวลา นั่นน่ะที่ไหนได้ไอ้ใบเนี่ยเอาเขาไม่เป็นไรไม่มีค่ะ
ถ้าจะไปข้างหลัง
โกปะโตติโกวะโตปานโตตุตตาตาเมธามีสุขังตวะติกัจจติตุตวะปะปะนังมัจจตปานโตติขาริยสวาหุติยตาเมตุปปัจจ ติติ อาสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
ไม่แปดได้ไหม สองหน้าสองแปดได้ไหมสองแปด
แล้วก็ได้อะไรคะคู่หน้าคู่หลังคะ คู่หน้าคู่หลัง
ราคาดีด้วย
คู่หลังออกคู่หน้า
ดอกไม้วางตามพานหน้าองค์พระได้เลยนะคะองค์ที่เป็นอดีตเจ้าวาดหลวงปู่เขื่อนนะคะทองหยิบได้ทุกรูปทุกองค์นะคะ
เดินได้นะถือนี่